ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านอาหารของพี่นัทปิ่นโตครับ วันนี้พี่นัทมาออกร้าน เดี๋ยวทำอาหารให้กิน เดี๋ยวทำอะไรๆให้แบบให้ทุกคนได้ลองชิม ได้ลอง test กันดูว่าร้านพี่นัทดีไหม กับเกมสยองขวัญที่มีชื่อว่า Kiosk นะครับ Kiosk ก็แปลว่าเนี่ยแหละ ตั้งร้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่ใช่การตั้งร้านธรรมดาแน่นอน ดูจากบรรยากาศฝนพรำความมืดข้างนอกนั่น และร้านอาหารที่เปล่าเปลี่ยว ดูซิว่าลูกค้าของเราวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ร้านพี่นัทจะขายดีไหม หรือว่าจะไม่ได้ขาย ตามให้ดีนะครับผม วันนี้ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลย วันที่หนึ่งอืม day one ว่ะ เนื่องจากเราเพิ่งแบบออกร้านเป็นครั้งแรกอะนะ เป็นร้านแบบ take away อะไรอย่างเงี้ย ลูกค้ามาก็มากดกิ่ง แล้วก็เหมือนจะเป็นแผงที่แบบใครจะมาซื้อตรงนี้ อุ้ยโทรศัพท์ดังครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ไอ้หนู นี่ไมเคิลเองนะ หัวหน้าแก แค่อยากจะบอกว่าโชคดีกับวันแรกด้วยนะ คนที่แล้วเนี่ย อยู่ได้ไม่นานก็ต้องไปละ หวังว่าแกเนี่ยจะทำงานที่นี่ได้นานนะ ลูกจ้างคนก่อนของฉันก็บอกว่าแถวๆนี้มันมีเหตุการณ์แปลกๆ paranormal activity มีผีหลอกด้วยนะ <laughs> แล้วอยู่ดีๆ เขาก็ไม่มาทำงานอีกเลย ฉันไม่ได้ยินข่าวจากเขาเลย หลังจากนั้นแถมเขาน่ะทิ้งโน้ตไว้บนกำแพงด้วย แต่ว่าอย่าไปสนใจมันเลย ถ้าหากว่านายต้องการความช่วยเหลือใดๆเกี่ยวกับเมนูแล้วก็นายลองหยิบหนังสือเมนูคู่มือการทำอาหารของเราที่โต๊ะมาอ่านดูแล้วกันนะ และถ้าหากว่านายต้องการวัตถุดิบใดๆก็ตามเข้าไปในห้องเก็บของ พวกเราเก็บมันไว้ที่นั่น เราจะปิดร้านตอนเที่ยงคืนนะ อย่าลืมล็อกประตูด้วยล่ะ ลูกจ้างคนเก่าโดนผีหลอก มันก็ควรจะโดนผีหลอกแหละ มึงดู location ที่มึงขายของสิ ชิบหายรกร้างมากเอ้ยเหี้ย นี่เดี๋ยวสิ คุณลูกค้า สวัสดีค่ะ ไม่เคยเห็นหน้าคุณมาก่อนเลยอ่ะ คนใหม่เหรอ เพิ่งมาใหม่หรือเปล่า ปกตินะ ฉันไม่ค่อยออกมาคนเดียวแบบนี้ตอนคืนหรอก แต่ว่าคืนนี้ฉันหิว ฉันอยากกินฮอทดอกน่ะของคุณได้ไหมฮอทดอกเหรอครับ เออจริงๆผมอยากอ่านโน้ตบนกำแพงอะไรที่ว่านั่นก่อนนะว่าคุณลูกค้ามาขนาดนี้ผมอ่านหน่อยแล้วกัน เขาตามฉันกลับบ้านทุกคืน ฉันไม่รู้ว่าต้องทำไงอีกต่อไปแล้ว นี่คือโน้ตของลูกจ้างคนเก่าโดนตามกลับบ้านด้วย สักครู่นะครับ ฮอทดอกเนี่ยใช้ขนมปังไส้กรอก ผักซอส เออเออเออขนมปังครับ แล้วไส้กรอกแม่งอยู่ไหนวะ สักครู่นะครับ คุณลูกค้า ไส้กรอกไส้กรอกนี่ไง ไส้กรอก ไส้กรอกไส้กรอก เออสักครู่นะฮะ เอาไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่นิ่งๆสิ เออ แล้วแล้วไงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงตู้เย็นก็ไม่ปิด ผัก ซอส ผัก ผัก ผักครับ ผักแล้วมีดกูไปไหนละไอ้เหี้ยมีดหายไปเลยมีดชึบซอส เอ่อรับเป็นซอสมะเขือเทศหรือมัสตาร์ดดีครับเอามัสตาร์ดนะครับผมราดลงไป โอเค แล้วแล้วซอสมะเขือเทศล่ะโอเค เรียบร้อยครับคุณลูกค้าทำไมเนื้อยังไม่สุกอ่ะผมลืมย่างไส้กรอก เอ่อขอโทษนะครับ คุณลูกค้าสักครู่ครับ เอ่อไส้กรอกเราสะอาดสดใหม่แน่นอนนะครับ คุณลูกค้า โอ้สุกแล้วครับ สุกสุกแล้วครับ สุกมากๆเลย สุกที่สุดในโลกสักครู่ครับ โอเค อ่า เสิร์ฟใหม่นะครับ ฉันไม่อยากใส่ผักในนั้น เอาแล้วลูกค้าไม่บอกแต่แรกเหรอครับ อีนี่ ได้ครับ คุณลูกค้าไอสัตว์ขนมปังหมด shelf แล้ว เสิร์ฟเลยครับ โอ้ยดูน่ากินจังเลย ไม่ใส่อะไรเลยฮอทดอกเปื่อยๆอ่ะโอเคเงินทอนเก็บไว้เลยกันนะฉันให้ทิปส์ ขอบคุณครับคุณลูกค้า มีเครื่องทำกาแฟเฮ้ยไอ้เหี้ยไฟดับ What นานี้ เอ้า ทำไงไฟดับ What ใครมาปิด อะไรใครมาปิดไฟเนี่ยเนอนิโคเรอย่าเชื่อใจเขาเขาหมายถึงใครอะเจ้าของร้านเหรอกี่โมงอะเนี่ยไม่ไหวละเที่ยงคืนแล้วนี่กูกลับได้เลยไหมกลับกลับได้เลยไหมอุ้ย เที่ยงคืนแล้วครับคุณลูกค้าไม่รับแขกแล้วนะครับนี่เพื่อนฉันขอเบอร์เกอร์ชีสได้เลยครับเอ่อเบอร์เกอร์นะเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์ต้องย่างไหมครับครับนะเบอร์เกอร์ไม่ต้องนะครับหลายเจ้าเขาใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอาเอาขนมปังไปย่างด้วยอย่างงี้ชีสเบอร์เกอร์หนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมเห็นขวดเหล้าขาวในนั้นด้วยอ่ะโอเคเรามาเริ่มกัน กูโยนมีดลงมาอย่างนี้เลยเนี่ย ชีสไม่ต้องย่างนะ สุกเรียบร้อยครับ โอเคชีสเบอร์เกอร์ครับผม นายนี่เป็นคนที่ช่วยชีวิตฉันไว้จริงๆเลยนะฉันชอบนายมากกว่าคนก่อนอีกอะอ่ะเอาไปเงินฉันให้ทิปนายด้วยนะขอบคุณครับขอบคุณครับดูของมันมันเละเทะได้ขนาดนี้ ผู้ชายใส่แว่นนี่มันเที่ยงคืนแล้วนะครับทำไมกูไม่ได้ปิดร้านสักทีฉันขอกาแฟเบอร์เกอร์ฮอทดอกทั้งสองอันใส่ซอสมะเขือเทศให้หมดเร็วๆด้วยหิวได้เลยครับเอ่องั้นเดี๋ยวเราเอาเนื้อไปคลุกก่อนเลยครับผม เตรียมให้เดี๋ยวนี้เลยครับคุณผู้ชายทั้งสองอย่างใส่ซอสมะเขือเทศใช่ไหมครับ เบอร์เกอร์ก่อนเลยครับ แล้วก็กาแฟนะครับ กาแฟทำไงครับ ไอ้เหี้ยทำไงวะกาแฟกาแฟเขาบอกว่าต้องเอาไปเอาตัว drip มาก่อนแก้วบวกเครื่อง drip แล้วก็ปิดฝา นี่ไส้กาแฟ ระหว่างนั้นขนมปังฮอทดอกทั้งสองอย่างใส่มะเขือเทศ นี่ครับ แล้วก็กาแฟครับผมปิดฝาเฮ้ยใช้ได้เนี่ยเราอะ เอ้า เรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยเริ่มเริ่มคล่องนายนี่ยอดเยี่ยมจริงเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะใครอยู่ข้างหลังนายอ่ะ What the fuck เอ้าไอ้เฮียไม่จ่ายเงินด้วยไอ้แว่น โจรครับ มันหลอกเราครับหันแป๊บเดียวหายไปเลยครับของโอ้โห ขาดทุนแล้วล่ะถ้างั้นนะขาดทุนยับยับเจอมิจฉาชีพทุกคนว้าฉันชอบกลิ่นฝนจังเลยเอาหนึ่งฮอทดอกใส่ผักใส่มะเขือเทศนะแล้วก็ขอน้ำโซดาเย็นๆด้วยฮอทดอกผักมะเขือเทศโซดาจัดโซดาให้ก่อนเลยครับ ได้ไม่ลืมครับ ฮอทดอกผักนะครับผมจัดให้ครับ ทำไมกูไม่แบบร่อนไว้ก่อนเลยวะจริงป่ะทุกคนถ้าเรามีของแบบอยู่แล้วอ่ะเราก็สามารถสามารถแบบเสิร์ฟได้ทีเดียวเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ย่างแม่งไว้ก่อนเลยอะไรนะใส่ผัก ได้เลยครับผมผมเจอผักชิ้นหนึ่งนะฮะแล้วก็มะเขือเทศครับผมเรียบร้อยครับคุณลูกค้า ขอบคุณนะ นี่ฉันถามหน่อยหน่อยได้ไหมอะว่าไงครับถามได้เลยครับนายไม่กลัวเหรอทำงานที่นี่คนเดียวตอนดึกๆอ่ะฉันได้ข่าวนะเกี่ยวกับคนที่แล้วที่ลาออกไปอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับเขาเหรอครับอ้าวนี่นายไม่รู้เหรอไม่รู้ครับเขาเป็นเพื่อนฉันเองเห็นเขาบอกว่าเพื่อนฉันคนนั้นกลายเป็นบ้าไปเลยเห็นภาพหลอนครั้งสุดท้ายที่ฉันเจอเขาเนี่ยฉันรู้เลยนะว่าเขาเนี่ยกลัวมากๆฉันมองเห็นความกลัวในแววตาของเขายังไงก็ตามนะต้องไปก่อนแล้วเอาเงินไปเพื่อน ไอ้มิจฉาชีพไอ้แว่นกูจะจำหน้ามึงไว้เป็นแบ็คลิสต์ เฮ้ยเชี่ย กลับบ้านเถอะนะวันเนี้ยปิดตู้เย็นปิดตู้เย็น อ๋อไม่เอาฮอทดอกแล้ว ใครอีกยังมีอีกเหรอเนี่ย เบียร์ coffee แคท มัสตาร์ด เบอร์เกอร์ bun ฮอตแล้วฮอทดอก bun อยู่ไหนวะ ไม่มีขนมปังฮอทดอกเหรอฮอทดอกแพ็กเกจครับ อ๋อนี่ไงฮอทดอก bun โอ้มาทีละอันด้วยครับผมคุณลูกค้าเอ้ยเมียฉันเพิ่งทิ้งฉันไปอะ ฉันต้องการอะไรสักอย่างเพื่อ ลบความเจ็บปวดนี่ ฉันขอเบียร์ห้ากระป๋องเอาแบบเย็นๆนะได้เลยครับผมนี่เบียร์หรือเหล้าขาวครับขวดมันเหล้าขาวบ้านผมเลยฮะหนึ่งครับ กูต้องแช่เบียร์ใหม่ด้วยปะเนี่ยสองสามครับโยนใส่เลยครับผมสี่ครับอ้าวครบแล้วครับผมพี่ เอาไปหนุ่มไว้เจอกันนะ กูต้องแช่เบียร์เพิ่มสินะ หมดกะแล้วป่ะ โอ้โหเบียร์แตกไอ้เหี้ยแตกคาตู้เย็นเลยหมดกะแล้วใช่ไหม โอ้หมดสักทีวันแรกยังทุลักทุเลขนาดนี้ถามว่าวันที่สองวันที่สามจะเป็นยังไงดูข้าวของอย่างน้อยฮอทดอกก็ทำไว้แล้ววะ ฮะครับผมไอ้เหี้ยนี่ เอาฮอทดอกกับเบียร์เย็นๆเฮ้ยมึงอีกแล้วเหรอครั้งนี้แล้ววิ่งหนีไปไม่ยอมจ่ายเงินกูเลยด้วยซ้ำกูไม่มีทางทำอาหารให้มึงหรอกยกเว้นจะจ่ายมาก่อนไม่ยอมทำอาหารให้เจ้าของร้านอย่างนั้นเหรอแกพลาดแล้วนะแกจะต้องชดใช้ ฮะ มึงเนี่ยนะเจ้าของร้านเดี๋ยวมึงเจอมีดกูเดี๋ยวก่อนว่าไงครับพี่นี่รู้ไหมว่าจระเข้เนี่ยมันไม่ชอบยื่นลิ้นออกมาข้างนอกแล้วมันก็เคี้ยวไม่ได้ด้วยพวกมันเนี่ยกินหินเข้าไปเพื่อให้ช่วยย่อยอาหารได้อะไรวะเนี่ยพูดทำไมครับขอเบอร์เกอร์สองชิ้นนะอันนึงใส่ผักมะเขือเทศมัสตาร์ด อีกอันชีสผักกาดมะเขือเทศคุณลูกค้าครับออเดอร์ออเดอร์แบบนี้ปากกาแป๊บนึงเลยสักครู่ครับมือไม้สั่นไปหมดแล้วเนี่ยชีส อะไรวะ สุกแล้ว สุกแล้วชีสเบอร์เกอร์ผักกาด ชีส ผักกาด ที่พื้นครับผม ชิ้นแรกครับ บอกแล้วว่าไม่เอาชีส สวยรวยว่าลืม โอ้ยพังหมดแล้วร้านกูขาดทุนหมดแล้วเนี่ย เนื้อนะ มะเขือผักมัสตาร์ดอ่าเนี่ยอันหนึงเอาไป โอเค อีกอันหนึงมันสั่งสองอันเออชีสเนื้อมะเขือเอาไปแดกไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว ผักหายกูเจ๊งแล้วเงินเดือนกูหมดแล้วผักมะเขือแล้วก็ชีสไปจากที่นี่ซะมึงอ่ะขอบคุณนะไปท่ากูไม่ไหวกับมึงละกินเหมือนเบอร์เกอร์อร่อยๆเลยอ่ะโอ้กูจะบ้าตายกับการรับแขกคนนี้หมดแล้วไอ้เหี้ยเบอร์เกอร์กูเนี่ยกูบอกให้ ใช้ไปเปลืองมากว่าไงครับพี่อุ้ยพี่มาอีกแล้วลูกค้าประจำ ขอเบียร์กับฮอทดอกใส่มัสตาร์ดมะเขือเทศนะได้เลยครับจัดเบียร์พี่ก่อนเลยฮะเย็นๆเลยครับพี่ เดี๋ยวต้องเติมเบียร์ด้วยเดี๋ยวมันแบบไม่เย็นลูกค้าแบบเรื่องมากฮอทดอกมะเขือ อะไรวะ <laughs> ฮอทดอกมะเขือ มัสตาร์ดใช่ไหมใช่แหละ จัดไปครับพี่ นี่ พี่ไม่เรื่องมากเหมือนคนเมื่อกี้พี่โอเคนี่ได้ข่าวไหมว่าเมื่อวานนี้มีผู้ชายโดนรถชนตายแถวเนี่ยได้ข่าวว่าภรรยาเขาเนี่ยทิ้งเขาไปมีคนอื่นตำรวจตรวจพบว่าเขามีแอลกอฮอล์ในเลือดด้วยนะอ๋อคนที่ซื้อเบียร์ห้าขวดไปนั่นแหละครับ นี่อย่าเมาแล้วขับนะเข้าใจไหม ฉันเตือนก่อนแล้วนะบ๊ายบายเราได้ฆ่าคนมาหนึ่งคนด้วยการขายเบียร์เขาห้าขวดอุ้ยทำงานมีความสุขนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปคนมีความสุขกับการทำงานนะครับ อุ้ยคนนี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะขอกาแฟแก้วนึงค่ะวันนี้ฉันต้องเรียนทั้งคืนเลยต้องอ่านหนังสือทั้งคืนใช่ไหมจัดให้เลยน้องเดี๋ยวพี่ชงแบบเข้มๆจัดไปครับน้อง นี่เลยฮะ เร็วจังเลยอ่ะพี่ ขอบคุณนะนี่หนูได้ข่าวว่าแถวนี้มีเรื่องแปลกๆด้วยอ่ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอ่ะที่ร้านเนี่ยมีผีอ่ะพี่เห็นผีบ้างหรือเปล่า ฮะเห็นใครครับเออช่างมันเถอะงั้นหนูไปก่อนนะเดี๋ยวมันดึกแล้วอ่ะเก็บเงินทอนไปนะคะหนูไม่เอา รวย ขอบใจนะที่ไม่เอาเงินได้ทิปเยอะมากเลยอยู่ที่เนี่ยเมืองนอกเขาให้ทิปกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสวัสดีครับขอเบอร์เกอร์อันหนึ่งใส่ชีสนะแล้วก็เบียร์เย็นๆด้วยได้เลยฮะที่นี่เบียร์เย็นๆขายดีจริงๆเลยเบอร์เกอร์ชีสใช่ไหมครับชีสเบอร์เกอร์ได้เลยครับพี่นี่ครับ อ่าเอาเงินไปเพื่อนขอให้ปลอดภัยนะสบายมากครับพี่ผมปลอดภัยแน่นอน เบอร์เกอร์ ไอ้เฮียไฟดับอีกแล้ว What the hell อย่างรวดเร็วว่ะ เอ้า เฮ้ยเป็นผีขับรถชนเมื่อกี้ครับมันมาหลอกหลอนที่นี่ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยพี่พี่ตายเองอะอยู่ดีๆเหมือนแค้นกูมาหากูที่ร้านเบอร์เกอร์เฉยไม่เอานะครับมาแล้วมาชนอะไรในร้านกูวะอุ๊ย สักครู่นะคุณลูกค้าว่าไงครับผมพี่ เน่อยากได้ยินเรื่องตลกเกี่ยวกับพิซซ่าไหมล่ะเออช่างมันเถอะเพราะมัน cheesy เกินไปมุกฝรั่งไอ้เหี้ยคนไทยไม่เข้าใจหรอกเอาขอกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็ฮอทดอกใส่มะเขือเทศนะ เอาผมทำฮอทดอกให้ก่อนเลยพี่เพราะว่าผมเตรียมไว้แล้วฮอทดอกมะเขือเทศฮอทดอกมะเขือเทศนะครับพี่จัดไปครับก็กาแฟหนึ่งนะครับผม สักครู่นะครับ แก้วจะหมดแล้วนะสิ หยิบแก้วก่อนนะครับ แก้วกาแฟนะครับผม <laughs> โคตรสกปรกเรียบร้อยครับ เชิญเลยครับผม ขอบคุณเนอะ เอาไปเงิน โอ้โห วันนี้โฟลนะ ถ้าไม่ติดว่าติดลูกค้าคนละ ไอ้หมดกะแล้ว สบาย วันที่สอง เริ่มดีขึ้น ยกเว้นลูกค้าคนแรกเราไม่นับ อย่าไปนับลูกค้าคนแรก ลูกค้าเข้าแล้วว่ะ โคตรเร็ว แต่หัววันเลยฮะ ว่าไงครับพี่สาว อ้าว นายยังทำงานที่นี่อีกเหรอเนี่ย แปลว่านายชอบงานนี้จริงๆสินะ หวังว่านายจะได้เงินเดือนคุ้มนะ ฉันขอโซดากับเบอร์เกอร์ใส่ทุกอย่างหน่อยได้ไหม ได้เลยครับพี่สาว ถ้าพี่บอกว่าใส่ทุกอย่างก็ง่ายสำหรับผมเลยครับ โซดาไปก่อนเลยครับผม เบอร์เกอร์ใส่ทุกอย่างนะครับผม จัดให้ครับ ใส่เนื้อ ใส่ชีส ใส่ผักนะครับผม จัดให้เลยครับพี่ พี่สาว พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่ ขอบคุณนะ ฉันไม่รู้ว่าฉันกังวลไปเองหรือเปล่า หรือว่าฉันดูหนังผีมากเกินไป แต่ว่าฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนตามฉันมาตลอดเลยอะ แถวนี้มีแต่คนน่ากลัวทั้งนั้น ระวังตัวด้วยนะ โทรศัพท์อีกแล้วครับ นานี้ ฮัลโหล ฉันเห็นแกนะ นั่นใครอะครับ ผมถามว่าใคร ใครโทรมา เวลาจะนอนน่ะก็ลืมตาไว้ด้วยล่ะ What ไอ้เฮียนั่นปะเนี่ย ไอ้แว่นป่ะ ไอ้แว่นโรคจิตที่มันขโมยเบอร์เกอร์เราแล้วเมื่อวานมันขู่เราอะวันนี้มันกลายเป็น stalker เราแล้วครับ เฮ้ยเพื่อน ขอกาแฟสองแก้วเพื่อน แล้วก็ฮอทดอกใส่ผักกับมัสตาร์ดนะเพื่อน ฮอทดอกก่อนเลยแล้วกันพี่ เพราะว่ามันเร็วกว่า พี่จะได้ไม่ต้องรอนานครับ ใส่ผักแล้วก็มัสตาร์ดนะครับ เอาไปก่อนเลยครับ กาแฟสองแก้วนะครับผม ได้เลยครับผมเตรียมแก้วไว้แล้ว จัดให้ครับ แก้วที่หนึ่งครับ ต่อไปแก้วที่สองครับ ผมว่าผมเป็นบาร์เทนเดอร์นะ เป็นบาริสต้าได้เลยนะครับ ทำงานแบบนี้คล่องมาก เสิร์ฟเร็วนะ ทำเป็นเล่นไป ใครมาใช้บริการก็ติดใจกันหมดอะ ไม่เห็นเหรอให้ทิปทุกคน นี่รู้อะไรไหมว่าผีเสื้อนะชอบดื่มเลือดเป็นทางเลือกด้วยนะ ฉันว่าพวกมันน่ากลัว อ่ะ เอาเงินไป อะไรพูดอะไร พูดทำไม ผีเสื้อแดกเลือดอะไร เขาบอกว่าผีเสื้อเนี่ย นอกจากจะดื่มน้ำผึ้งแล้วสามารถดูดเลือดได้ด้วย อีกแล้วนะ ปิดทุกวันกูเปิดทุกวัน ผีหลอกกูทุกวัน นานิโคเร มีกิ่งแต่ไม่มีคน นานิโคเร อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย กูว่าแล้ว กูว่าเราต้องเป็นอย่างนี้ แต่กูก็ไม่ได้เตรียมใจเอาไว้ ทำงาน แต่ถ้าถ้าถ้าทำจนคุ้นแล้วก็น่าจะอยู่ได้นะ ผมคิดว่าผมไหวนะ กับบรรยากาศแบบนี้มาแบบวันละครั้งสองครั้งให้หัวใจมันกระชุ่มกระชวย อยู่ด้วยกันทำมาหากินด้วยกัน เออสวัสดีครับพี่ เอาฮอทดอกสองอันใส่ผักกับมัสตาร์ดนะ ได้เลยครับพี่ ฮอทดอกสองอันใส่ผักกับมัสตาร์ดนะครับผม หนึ่งครับ มัสตาร์ดครับ แล้วก็ผักนะครับผม อันที่หนึ่งมาแล้วครับ ฮอทดอกขนมปังหมดอีก ขนมปังฮอทดอก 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 โยนเลยอ่ะอย่างแม่น ผักกับมัสตาร์ดครับ อย่างรวดเร็วครับพี่ ขอบใจนะนี่ตำรวจเจอศพคนนั้นแล้วด้วยสิศพเพื่อนฉันน่ะคนที่เคยทำงานที่นี่อ่ะ เพื่อนของฉันจำได้ไหมรายงานของตำรวจบอกว่าเขาถูกแทงห้าสิบกว่าแผลเลยนะร่างกายของเขาเนี่ยถูกเอาไปทิ้งไว้ใกล้ๆลานจอดรถแถวๆนี้ไม่ไกลเลยเขาถูกทิ้งให้เน่าตายอยู่ในฝนอยู่กลางสายฝนแบบนี้เขาไม่ควรจะต้องเจอเรื่องแบบนั้นน่ะไม่มีใครควรได้เจอเรื่องแบบนั้นยังไงก็เก็บเงินทอนไว้แล้วก็รักษาตัวให้ดีด้วยเพื่อนจริงๆเพื่อนไม่ได้โดนผีหลอกหรอกกูว่าไอ้เหี้ยแน่ๆเลยไอ้แว่นน่ะ เราไม่ทำให้มันน่ะแล้วผมเชื่อว่าลูกจ้างคนก่อนก็น่าจะเจอแบบเดียวกันครับแล้วก็โดนโรคจิตตามฆ่าอย่างงี้ป่ะเพราะมันเป็นคนโรคจิตใช่ไหมล่ะเมื่อกี้มันโทรมาขู่เราด้วยอ่ะรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะกลัวจังผมว่าเกมนี้ผีไม่น่ากลัวนะครับสิ่งที่น่ากลัวคือคนครับผมมาแล้วครับโอ้พระเจ้าช่วยคุณคุณเองก็เห็นพวกมันใช่ไหมเออไม่ทราบพูดเรื่องอะไรเหรอครับฉันรู้นะฉันเห็นความกลัวอยู่ในใบหน้าของคุณเนี่ยคุณควรจะลาออกจากที่นี่ซะมันไม่คุ้มค่าหรอกเอาเบียร์ให้ฉันหน่อยบางทีนายก็ควรจะกินด้วยนะสักกระป๋องเนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้บอกว่าเห็นผีนะครับ ขอบคุณนะแล้วก็จำไว้นายไม่ได้อยู่ลำพังนะ ฉันเองอ่ะบางทีก็เห็นพวกมันเหมือนกันขอให้ปลอดภัยนะ คนเห็นผีต้องดีใจไหมที่กูมีเพื่อนเห็นผีด้วยเทคนิคการย่างไส้กรอก อืมอะไรนักหนาวะ อะไรนักหนาวะ ตอนนี้ผมพร้อมทำฮอทดอกมากๆเลยครับ เออ เน่ฉันมีอะไรจะบอกนายนะฉันมีเรื่องตลกมาเล่าให้ฟังอีกแล้วลองฟังนี่ดูเพื่อนนายคิดว่าทำไมฮอทดอกถึงแต่งงานกับเมียฉันล่ะ ไม่รู้ครับ เพราะว่าเธอน่ะมีขนมปังที่ยอดเยี่ยมยังไงเล่ามุกฝรั่งนะครับเอาขอเบียร์ขวดหนึ่งแล้วกันแล้วก็เบอร์เกอร์ชีสอย่างน้อยก็ไม่ทำให้เราเหงาเบียร์หนึ่งครับชีสเบอร์เกอร์หนึ่งครับอย่างน้อยก็ยังเป็นคนดีๆที่แวะมาวะ ไม่ใช่พวกโรคจิต เฮ้ย ร้อยวันพันเหตุการณ์จริงกู โอ้ยเลิกได้แล้วแบบนี้ เปิดไฟอย่างรวดเร็วเลย ไฟดับทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูแทบจะสิงอยู่ใน เฮ้ยอะไรอะ กล่องของขวัญอะไรครับเนี่ย เอ้าระเบิด ชิต ไอ้เหี้ยคนโรคจิตมันเล่นกูแล้ว จบแล้วเกมนี้บอกแล้วโดนโรคจิตฆ่าเห็นไหมล่ะทำไมอ่ะถ้า continue อ่ะถ้าเราไม่รับถ้าเราไม่เปิดกล่องอ่ะผมผมอยากรู้ถ้าผมไม่เปิดกล่องไอ้เหี้ยตายเฉยเลยถ้าเราไม่ทำสิ่งนั้นล่ะถ้าเราไม่เปิดระเบิดนั่นล่ะมันจะต้องมีฉากจบอื่นรอเราอยู่คุณลูกค้ารอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะสำแดงฝีมือให้ดูครับผมสักครู่นะจ๊ะดู ซึบซึบซึบและซึบ สัตว์ผักกระเด็นหมดเลยอันนี้อยากรู้ว่ามีฉากจบอื่นไหมนะก็เลยลอง อีกสักนิดนึงฉันไม่รับสายแกหรอกไอ้โรคจิต อะยังไงตอนจบมันยังไงสิกูรอที่ไฟแล้ว ดับแน่แม่จ๋า นี่ไง กูก็เปิดมึงดับกูก็เปิด กล่องของขวัญนนั่น ไม่เอา ไม่เปิด จะทำไม รอเวลาเลิกงานดีกว่า <laughs> เลิกงานได้แล้ว มีคนมาวางกล่องอะไรไม่รู้ใครจะไปเปิดเอ้ย ก็ถ้าไม่เปิดจะทำไมล่ะอะสงสัยมันจะจบอย่างเงี้ยนะคิดว่านะเพราะว่าสุดท้ายร้านก็ไม่ปิดอยู่ดีใช่ไหมล่ะงั้นก็สรุปเรื่องได้เลยว่าสุดท้ายแล้วทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากคนโรคจิตที่ต้องการจะแดกฮอทดอกฟรีจากเราแต่เราไม่เสิร์ฟให้ก็เลยแค้นพอแค้นก็เนี่ยจัดระเบิดให้กู เฮ้ยและเรื่องราวก็จบลงโดยประการฉะนี้นะครับสำหรับเกม Kiosk ก็ถือว่าเป็นเกมทำอาหาร <laughs> ทำอาหารที่มีความหลอนนิดๆปนหน่อยๆเล่นกับจิตใจนิดนึงแต่คือพี่อะโฟกัสการทำอาหารพี่ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้กลัวอะไรมากขนาดนั้นคือทำอาหารสนุกไงประเด็นคือเล่นทำอาหารก็สนุกแต่ก็มีผีเข้ามามีเรื่องราวเข้ามาประมาณนั้นก็ระวังแล้วกันครับโลกนี้มันมีคนโรคจิตเยอะเกมนี้ก็สอนให้รู้ว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆแล้วงานไหนที่มันไม่คุ้มจะเสี่ยงไม่ต้องทำอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงถ้าเจอสถานที่ทำงานที่สภาพแวดล้อมไม่ดีเนี่ยอย่าฝืนลาออกดีกว่าชีวิตจะได้ไม่โดนระเบิดแบบนี้โอเควันนี้ขออนุญาตร่ำลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมด้วยอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ใครยังไม่ subscribe อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างมากถ้าผมรู้ว่าใครกดติดตามผมจะกราบที่หน้าตักกราบให้ก่อนเลยนะครับผมขอบคุณมากจริงๆนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าทางช่องนัทปิ่นโตหกโมงเย็นทุกวันถ้าอยากดูไลฟ์สดสองทุ่มครึ่งแวะมาได้นะครับมีไลฟ์สดทุกวันเช่นกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ